หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในวันที่หนึ่งมิถุนายนทางตลาดเนี่ยสามารถที่จะอนุญาตให้หุ้นของ STARK กลับมาซื้อขายกันได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ขึ้นเครื่องหมาย SP ต่อเนื่องหลังจากที่ไม่ได้มีการส่งงบการเงินนะคะก็ปรากฏว่าหุ้น
ค่ะ
STARK ที่เคยอยู่ในระดับไหนก็ไม่รู้นะร่วงลงมาแทบจะติดฟลอร์
โอ้โฮ
ใครที่เคยถือไว้สมมุติถือไว้หนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
เหลือเพียงแค่แบบสิบสตางค์แล้วถ้าหากคุณผู้ชมไปดูนะว่าใครถือหุ้นมากและใครเพิ่มทุนมากในช่วงที่ผ่านมามีแต่สถาบันนะคะถือว่าเป็นคนที่ถือหุ้น
เออ
STARK มากที่สุดแล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาปลายสัปดาห์เนี่ย
อือฮึ
ก็ต้องมีทั้งบัวหลวง
ค่ะกสิกร
มีทั้งบลวันมีทั้ง
อา
เค แทม เนี่ยออกมาปฏิเสธกันให้วุ่นเลยว่าไม่ได้กระทบอะไรมากนะวันนี้เนี่ยนะคะคุณวนรัตน์ตั้งคารวกุลที่ถือว่าตอนนี้รักษาการประธานแล้วก็เป็นประธานของ
อาใช่
STARK เนี่ยได้มีการพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าจะให้ความร่วมมือกับทาง
ค่ะ
ดี เอส ไอ อย่างเต็มที่ที่จะตรวจสอบแล้วก็หาคนที่กระทำผิดเรื่องนี้มาดำเนินคดีแล้วก็รวมถึงติดตามเงินกลับมาเพื่อที่จะมาชดใช้ความเสียหายให้กับผู้ที่ถือหุ้นด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
หลักทรัพย์เอเชียพลัสเนี่ยได้พูดถึงเรื่องของตัวเลขที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยขายหุ้นออกไปนะคะถ้าหากไปเปรียบเทียบตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเลยเนี่ยหายไปประมาณสักแสนกว่าล้านบาทด้วยกันเฉพาะนักลงทุนต่างชาติอย่างเดียว
อืม ค่ะ
เอเชียพลัสบอกว่านี่แสดงให้เห็นถึงความไม่มั่นใจของนักลงทุนต่างชาติหลังจากที่มีการเลือกตั้งในประเทศไทยแล้วก็ด้วยข่าวต่างๆที่เราต้องยอมรับนะคะว่ายังไม่มีความแน่นอนในการจัดตั้งรัฐบาลต่างๆรวมถึงตัวคุณพิธาเองจะได้นั่งเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ด้วย
ค่ะ
แต่ว่า สิบแปด วันทำการหลังการเลือกตั้งนี่สิคะ
อืม
หายไป สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทก็ตีสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดที่ขายออกไปตั้งแต่ต้นปี
ค่ะ
จาก หนึ่งแสนล้าน สิบแปด วันเนี่ยขายไป
โอ้โฮ
สี่หมื่น กว่าล้านบาทด้วยกันนะคะ
โอ้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แต่ถ้าหากไปดูความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
มาจนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาคุณผู้ชม
ค่ะ
คือยังอยู่ในทิศทางที่ดีนะเพราะว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยซื้อสุทธิเข้าไปเนี่ย
อืม
สองแสนสองหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาท
ค่ะ
แต่เกิดอะไรขึ้นไม่ทราบ
อืม
ขายไปเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบแปดมกราคมมาจนถึงเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยคือ
หลังเลือกตั้ง อ๋อ
สิบแปด วันทำการหายไปทั้งหมดเบ็ดเสร็จเนี่ยหายไปประมาณ หนึ่งแสน กว่าล้านบาทด้วยกัน
ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่คุณลลิตาบอกคุณผู้ชมไปตอนต้นเนี่ยคือเขาก็จะวัดเรื่องของ
อืม
performance ของเอ่อการทำกำไรกำไรของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยถ้าหากไปเปรียบเทียบกับโลกเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ช่วงตั้งแต่ต้นปีเนี่ย
อืม
ลงต่ำที่สุด
ลง ค่ะ
และต่ำเป็นอันดับสามของโลก
ค่ะ ของโลกเลย Fund Flow นะคะ คือเงินไหลออกเยอะนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเรื่องของความเชื่อมั่นในเรื่องของตลาดหุ้นก็อาจจะไม่มากพอสักเท่าไหร่ เพราะว่าหลังเลือกตั้งมาเรื่องของการฟอร์มทีมรัฐบาลอะไรด้วย อืม
เราชนะเพียงแค่อะไรเราชนะหุ้นตลาดหุ้นโคลัมเบีย
โคลัมเบียค่ะ
โคลัมเบียที่บอกว่าแย่ที่สุดในโลกในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะคะคือ
ค่ะ
สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปตลาดหุ้นตุรกีหายไป
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าส่วนตลาดหุ้นไทยหายไป
ค่ะ
แป ปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าต่ำที่สุดเป็นอันดับสามของโลก นี่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติที่ยังไม่แน่ใจไม่ไว้วางใจกับสถานการณ์ของประเทศไทยเกี่ยวกับด้านการเมือง
ค่ะ ใช่
แล้วก็ส่งผลกระทบโดยตรง แต่ว่าเอเชียพลัสเนี่ยยังบอกว่ายังมี
อือฮึ ความหวังนะ
ที่เล็กๆนะ ให้ถ้าหากมี ความหวังความเชื่อมั่นขึ้นมาหรือความชัดเจนต่างๆ
ค่ะ คือเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าหากว่าเรื่องของรัฐบาลนะคะมีความ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะว่าพรรคไหนยังไงจะได้ขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เริ่มมีการประกาศรับรองผลตรงนี้เนี่ยจะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาเพราะว่าเดิมทีเราก็มีทุนอยู่แล้วในเรื่องของการท่องเที่ยวเขาก็เชื่อว่าช่วงท้ายปีนี้การท่องเที่ยวของบ้านเราก็น่าจะยังสดใสอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะทีนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนนั่นก็คือหุ้น STARK ที่ถือว่าตอนนี้เขาบอกว่าโหดเลยไม่เกรงใจใคร
ค่ะ
แล้วก็ใครที่แบบว่าใจอ่อนนะ
<chuckles> ค่ะ
ดูนี่ไม่ได้แล้วคนที่แบบว่าก็เรียกว่าเป็นนักลงทุนแบบตลาดทุนแล้วแบบลงทุนตลอดเนี่ยเจอหุ้นตัวนี้เข้าไปเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าโอ้โหไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าหุ้นของ
หวั่นไหวอ่ะ เออ ไปไม่เป็น ใช่ ค่ะ
STARK เนี่ยคุณผู้ชมกลับมาซื้อขายอีกครั้งในวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
อืม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์มีการขึ้นเครื่องหมาย SP หยุดการซื้อขายชั่วคราวไว้
ห้ามซื้อขายใช่
นะคะเพราะไม่ส่งงบการเงิน
ค่ะ
ทวงมาแล้วหลายครั้งเลื่อนมาแล้วก็หลายครั้ง
อืม
แล้วก็เป็นที่ทราบกันดีมีการประชุมผู้ถือหุ้นเรียกในลักษณะของเงินต้น
ค่ะ อืม
หุ้นกู้นะเงินต้นทั้งดอกอะไรขอคืนทั้งหมดเป็นไปไม่ได้เลยที่แบบว่าจะมีจ่ายให้นะคะอย่างไรก็ตามราคาหุ้นของ
ค่ะ ใช่
STARK หลังจากที่มีการกลับมาขายอีกครั้งตามเขาเรียกว่านี่คือตามข้อกำหนดเลย
ค่ะ
นะคะราคาก่อนที่จะขึ้นเครื่องหมายเนี่ยอยู่ที่สองบาทสามสิบแปดสตางค์ต่อหุ้นนะคุณผู้ชม
นี่คือถือว่าต่ำแล้วนะ
พอวันที่หนึ่งมิถุนายนพอเปิดมาปุ๊บราคาเปิดเนี่ยจากสองบาทสามสิบแปดสตางค์เหลือเพียงแค่สลึงเดียวหรือว่ายี่สิบห้าสตางค์เท่านั้นก่อนที่จะปิดในวันนั้นเหลือเพียงแค่สิบแปดสตางค์ต่อหุ้น
โอ้โห ค่ะ อืมพอเปิดให้มีการซื้อขายกลับกลายเป็นว่ายิ่งตกลงไปอีกค่ะแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันแน่นอนเพราะว่าอันนี้เท่ากับจังละเป็นจังไปละ
เลยอ่ะ อ๋อ ค่ะ
หายไป เก้าสิบสองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ของราคามูลค่าในตลาดนะ
ใช
จากที่เคยถือร้อยเดียวนะคุณผู้ชมนะถือหนึ่งร้อยบาทเหลือเพียงแค่สิบแปดสตางค์เท่านั้น
่ โอ้โห ค่ะ
ส่วนมูลค่าการซื้อขายในวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยมีการซื้อขายไป หนึ่งพัน กว่าล้านบาทด้วยกัน
อืม
แล้วก็มูลค่าของบริษัทเลยนะคะคุณผู้ชมจาก สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านเหลือแค่ สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
โอ้โห ลบ เก้าสิบสองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะมูลค่าบริษัท
หายไปเกือบหายไปเกือบ สามพัน ล้านนะคะ
อา เยอะมาก
ส่วนวันที่สองมิถุนายนก็ยังมีการซื้อขายเพราะว่าอันนี้คือจะเปิดให้มีการซื้อขายทั้งหมดหนึ่งเดือน
ค่ะ ตลอดเดือน ค่ะ
นะวันที่สอง
นะคะวัน วันที่สองนี่ก็กลายเป็นว่าสดใสขึ้นมานิดนึงนะคะราคาเปิดตอนช่วงเช้าเนี่ยประมาณสิบเจ็ดสตางค์นะคะส่วนราคาปิดอยู่ที่ยี่สิบสองสตางค์บวกขึ้นมา ยี่สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะคะมูลค่าการซื้อขายของวันที่สองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบแดจุดเก้าห้า ล้านบาทค่ะ
ค่ะส่วนวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเมื่อเช้าที่ผ่านมาก็ปรับตัว
อืม
ไม่ใช่ปรับตัวแล้วก็บอกราคาเปิดนะคะอยู่ที่สิบแปด
ราคาเปิด
สตางค์ก็แน่นอนว่าหุ้นของ STARK นี่ก็จะเคลื่อนไหวอยู่แค่ประมาณนี้แหละค่ะ
อืม ค่ะ
ต่ำติดฟลอร์นะคะก็ถือว่าไม่มีมูลค่าและปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าหากไปดูนะคะว่าใครที่ถือหุ้นเยอะใครที่มีการเพิ่มทุนในช่วงที่ผ่านมาTHANTALK
อ่า
เคยนำเสนอไปแล้วนะคะหนึ่งในนั้นก็คือบัวหลวง
อืม
บริษัทบลจ.
ค่ะ บลจ.
นะคะบัวหลวง
นะคะบัวหลวงจำกัด คือต้องบอกว่าตามสื่อที่เราได้ติดตามเนี่ยเขาบอกถือเป็นอันดับสองเลย รองจากเอช
อืม
เอส บี ซี
ค่ะไปดูไปดูตัวหุ้นเพิ่มทุนกันหน่อยทีมงานเอาตัวหุ้นเพิ่มทุนก่อนอ่าร่วมลงทุนในหุ้น
อืม
STARK
ค่ะ
นะคะ อันนี้เอาตัวทั้งหมดสิบอันดับก่อนสิบอันดับ
สิบสอง รายใหญ่
อ่าสิบสองรายใหญ่
อ่าที่ถือหุ้น STARK นะคะ เขาบอกอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือ เอช เอส บี ซี นะคะ ก็คืออันเนี้ยถือหุ้นทั้งหมดประมาณ สามร้อยห้าสิบสาม ล้านหุ้น อันเนี้ยต้นทุนก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านบาทนะคะ แล้วก็ขาดทุนไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้าน ส่วนอันดับสอง อย่างที่เราบอกไปก็คือบล.บัวหลวงเนี่ยนะคะ ถือหุ้นอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ ล้านหุ้นนะคะ แล้วก็มูลค่าทุกอย่างเนี่ย ล่าสุดพบว่าขาดทุนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาท
ก็ดูตัวเลขง่ายๆถ้าหากเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อืมอืม ค่ะ
ซื้อตอนนั้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้าน แต่ปัจจุบันเนี่ยนะคะอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดล้านบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ หนึ่งมิถุนา อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้าน ปัจจุบันเหลือห้าสิบเจ็ดล้านนะคะส่วนบลจ.กสิกรไทยก็เช่นเดียวกันซื้อไปเกือบพันล้านตอนนี้เหลือสี่สิบแปดล้านกว่าบาท
ห้าสิบเจ็ดล้าน โอ้ ค่ะ ค่ะ
นะคะ เอช เอส บี ซี Asset Management นะคะ เอส
ค่ะ
ซี บี ขออภัย เอสซี
เอส ซีบี
บี Asset Management
ค่ะ ซื้อไป
ตอนนั้นซื้อไปอยู่ที่ประมาณสัก หกแสน
หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะคะเหลืออยู่ที่ประมาณ
อืม
สามสิบสอง ล้าน ก็ขาดทุนไป หกร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะคะ
ค่ะ
อันดับ ห้า Credit Suisse นะคะ สิงคโปร์นะคะ อันนี้ต้นทุนประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน ราคามูลค่าล่าสุด หนึ่ง มิถุนายนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสาม ล้าน นี่ขาดทุนประมาณ สองร้อยหกสิบ กว่าล้าน
อันดับที่หกคือ
ค่ะ
ยู โอ บี เคเหียน Private Limited นะคะถัดไปเลยนะคะเจ็ด
ค่ะ
แปด เก้าให้คุณผู้ชมดูรายชื่อเกียรตินาคินภัทร
อืม
บีที
บี ทีเอส
เอส Group Holding บลจ.วัน
ค่ะ
อเบอร์ดีน เมืองไทยประกันชีวิต แล้วก็บลจ.กรุงไทยหรือว่า เค แทม นั่นเองก็เห็นตัวเลขแบบนี้แล้วย้อนกลับไปดูเพราะว่าบัวหลวงเนี่ยเขาถือเป็นอันดับสองคุณผู้ชม
อืม ค่ะ ใช่
ซึ่งบัวหลวงเองเนี่ยก็พยายามที่จะออกมาพูดถึงสถานการณ์แล้วก็บอกว่ากระทบไม่มากนะคะ หลังจากที่มีการรายงานข่าวเรื่องที่ว่าบัวหลวงเนี่ยนะคะมีการถือครองหุ้นของ STARK
ค่ะ
แล้วก็ STARK เนี่ยไม่สามารถที่จะส่งงบการเงินได้ก็ถูกระงับการซื้อขายไปแล้วก็ซื้อขายอีกครั้งในวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาราคาหุ้นของ
ค่ะ
STARK ก็ปรับตัวลดลงมากบัวหลวงออกมาระบุว่าเรื่องนี้บริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจและได้ดำเนินการบริหารกองทุนด้วยความระมัดระวังมาโดยตลอดโดยได้มีการชี้แจงการลงทุนในตราสารหนี้ตราสารทุนของ
อืม ค่ะ
STARK ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้ดังนี้นะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าตราสารหนี้
ไม่ได้ลงทุนค่ะ
ไม่ได้ลงทุน
ไม่ได้ลงทุนเลย แต่ว่าตราสารทุนนะคะ ถามว่ามีไหม มี มีอยู่ สี่ กองทุนนะคะ ที่ลงทุนอยู่ในหุ้น STARK ค่ะ แต่ว่าสัดส่วนเล็กน้อยนะ ศูนย์จุดสี่
อืม
ถึง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
มีอะไรบ้างมีบัวหลวงตราสารทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ
ค่ะ
บัวหลวงหุ้นระยะยาว
อืม
บัวหลวง Flexible เพื่อการเลี้ยงชีพและบัวหลวงหุ้นระยะยาว เจ็ดสิบห้าทับยี่สิบห้า นะคะ
ค่ะ
ขนาดของกองทุนเนี่ยก็ดูตัวเลขเนี่ยก็ก็เยอะนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าหากไปเปรียบเทียบกับเอ่อ
อืม
asset ที่เขาลงทุนทั้งหมด asset management ที่เขามีการบริหารกันอยู่เนี่ยเขาบอกสัดส่วนการลงทุนก็อยู่ที่
ค่ะ
ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์จุดสี่ตามลำดับนะคะ
ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ค่ะ ก็ถือว่าอันนี้ก็คือสัดส่วนเล็กน้อยนะคะ ในส่วนของหุ้นที่เขามาลง ยังมีอีกค่ะ
ค่ะ
ก็คือบลจ.วัน แล้วก็บลจ.กรุงไทยนะคะก็ชี้แจง
คือนอกจากบัวหลวงแล้วเนี่ยคือบลจ.ต่างๆที่เราเห็นเมื่อสักครู่ทั้งหมด
อืม
สิบสอง กว่าอันดับเนี่ย
สิบสอง ค่ะ
ก็ต้องออกมาพยายามที่จะชี้แจงทำความเข้าใจกับนักลงทุนโดยเฉพาะคนที่ไปใช้บริการหรือว่าลูกค้าบอกไม่แน่ใจเลยว่าตกลงมีมากมีน้อยแค่ไหนก็พยายามที่จะทยอยออกมาพูดถึงเรื่องนี้อย่างบลจ.วันก็บอกว่าตราสารทุนเนี่ยไม่มีการลงทุนเลยนะคะนะในลงทุนของ
อืม ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
STARK เนี่ยบลจ.วันได้ไม่ได้ลงทุนได้ทยอยลดสัดส่วน
อืม
มาตั้งแต่ปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ปีหกห้า ค่ะ
แล้วก็ไม่มีสัดส่วนคงเหลือในพอร์ตตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ว่ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแสดงว่าคนที่ถือตราสารทุนของบลจ.วันที่ลงทุนใน
อืม
STARK เนี่ยก็ต้องขาดทุนนะเพราะว่ามูลค่าหุ้นมันลดลงมาเรื่อยๆส่วนตราสารหนี้
ค่ะ ใช่ มันก็ลดลง ค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าปัจจุบันมีการลงทุนในหุ้นกู้ STARK นะคะ เพียงรุ่นเดียวค่ะ ก็คือ STARK สองสี่ห้า เอ นะคะ แล้วก็มีมติจากผู้ถือหุ้นของบริษัทเมื่อ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ให้ยกเว้นเหตุผิดนัดกรณีไม่ส่งแบบ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง เลยทำให้ปัจจุบันสถานะของหุ้นกู้ดังกล่าวยังเป็นปกติค่ะ และปัจจุบันเนี่ยบล.วันมีสัดส่วนหุ้นกู้ของ STARK ทั้งหมดเนี่ยก็แค่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ
ค่ะส่วนทาง เค แทม หรือว่ากรุงไทยก็ชี้แจงนะคะตราสารหนี้
อืม
เค แทม เขาบอกไม่เคยมีการลงทุน
ค่ะ
ส่วนตราสารทุนได้ลดสัดส่วนการลงทุนในหุ้น
อืม
STARK ส่วนใหญ่ตั้งแต่ปี
ปี หกห้า
หกห้า
แล้วก็ไม่ได้มีการลงทุนในหุ้น STARK นับมาตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือต้องยอมรับว่าถือ STARK ไว้
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆลดเนี่ยมาช่วงปลายปีมาช่วงกุมภาพันธ์
ต้นปีค่ะ
ทุกอย่างก็ขาดทุนนั่นแหละแต่ว่าก็คือบอกว่าไม่ได้มีการลงทุนเพิ่มแต่อย่างใดนี่ก็คือเป็นคำชี้แจงของบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆนะคะแต่ว่าวันนี้ข่าวล่าสุดทางคุณวนรัตน์ตั้งคารวะคุณนะคะที่ถือว่าตอนนี้เป็นรักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ
ใช่ ค่ะ
STARK Corporation จำกัดมหาชนก็ได้มีการแจ้งกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยถึงกรณีที่ผู้สอบบัญชีได้ตรวจพบพฤติการอันควรสงสัยในประเด็นการดำเนินงานและได้มีการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการผู้จัดการหรือบุคคลใดในบริษัทบอกว่าล่าสุดเนี่ยทางบริษัท STARK เนี่ยนะคะได้ดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ และกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่าบกปอส เพื่อให้สอบสวนแล้วก็หาตัวผู้ที่กระทำความผิดมาดำเนินคดีและลงโทษตามกฎหมายจนถึงที่สุดตลอดจนสามารถติดตามเอาทรัพย์สินที่ถูกกระทำที่ถูกกระทำโดยทุจริตจากผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยกลับคืนให้กับบริษัทเพื่อเป็นการเยียวยาแล้วก็บรรเทาความเสียหายที่บริษัทนั้นได้รับนะคะ
ค่ะ
ก็คุณวนรัตน์ตั้งคารวคุณก่อนหน้านี้ก็ดำรงตำแหน่ง
อืม
อยู่ที่ ที โอ เอ
ค่ะ
คือสุดท้ายก็ลาออก
ใช่
ลาออกจาก ที โอ เอ เลยนะ
อืม
อันนี้ก็คือเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการที่ไปข้องเกี่ยวหรือว่าเกี่ยวข้องนะคะกับทาง
ค่ะ
ที โอ เอ อีกต่อไปเพราะฉะนั้นคุณวรรณรัตน์ก็ลาออกจาก ที โอ เอ แล้วก็ตอนที่มานั่งดำรงตำแหน่งรักษาการประธานของ STARK ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็คือจะต้องมีการดำเนินการเข้าไปเคลียร์อะไรต่างๆมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ